ในความเปลี่ยนแปลงที่หลังจากที่เราได้มีโอกาสร่วมกันทำงานกับทางกลุ่มบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนเนี่ยแต่วันนี้เราต้องการที่จะบอกว่าเราอยากจะไปไกลกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้แต่ละครัวเรือนหรือว่าฐานลูกค้าเดิมของเราเนี่ยเปิดใจรับเราแล้วก็คุยกับเราได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีสิ่งต่างๆที่จะมานำเสนอให้มากขึ้น ในเรื่องของชื่อที่เป็นวันนี้เป็น สบาย Connect Tech แน่นอนครับเราเป็นหนึ่งในบริษัทที่อยู่ under คำว่า สบาย Family นอกเหนือจากเครื่องกรองน้ำต่างๆแล้วเนี่ยเรายังจะเข้าไปอยู่อีกหลายกลุ่มผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องฟอกอากาศเพราะวันนี้จะเห็นอยู่แล้วว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมาเป็นระลอกนะครับไม่สามารถที่จะคำนวณหรือคาดเดาได้เราก็เลยมองเห็นช่องทางนี้ว่าจริงๆแล้วเราน่าจะเป็นหนึ่งบริษัทที่จะสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆและมีนวัตกรรมเนี้ยเข้าไปสู่ชุมชนได้นะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของน้ำอยู่แต่เป็นเรื่องของการอาบน้ำอุ่นเป็นตลาดที่มีอยู่ตลอดเลยครับเราก็เลยคิดว่าจะนำเสนอสินค้ากลุ่มนี้เข้าไปอยู่ในสังคมให้ด้วยนะครับและตามมาด้วยเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่ก็เลยอยากจะนำเสนอความเป็น แอร์โซล่าหรือว่าแอร์พลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นคาเฟ่รีสอร์ทออฟฟิศที่ประกอบกิจการอยู่ในช่วงเวลากลางวันก็มั่นใจได้เลยครับว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟที่จะทำให้อากาศหรือเครื่องปรับอากาศเนี่ยคลายกังวลไปต้นทุนก็น่าจะลดต่ำลงไปนะครับในกระแสเดียวกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนก็จะเป็นรถที่เกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้าคนให้ความสนใจในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะหรือนวัตกรรมต่างๆดังนั้นก็จะต้องมี อี วี Charger นะครับที่ใช้อยู่ประจำซึ่งรถหนึ่งคันจะต้องมีมากกว่าหนึ่งแน่ๆผมเชื่อมั่นในสิ่งนี้เรามองไปถึงผู้ประกอบการที่ ถ้าเกิดมีพื้นที่อยู่ในชุมชนสามารถที่จะมองเป็นยูนิตที่จะนำไปบริการคนในชุมชนและก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วย ในมุมของสินค้ามีจำนวนทางเลือกมากขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้สินค้าต่างๆเหล่านี้ไปสู่ผู้คนได้มากขึ้นนั่นก็เป็นโจทย์สำคัญในการที่เราก็คิดกันว่ากลุ่ม Channel ที่จะต้องไปเนี่ยต้องถูกขยายแน่นอนดังนั้นจาก สามสี่ Channel เดิมนะครับที่เราชำนาญทางด้าน Direct Sale หรือทีม Big Force ในการที่ออกไปขายตามชุมชนทั่วประเทศนี้แล้วเนี่ยเรายังต้องการที่จะไปหากลุ่มลูกค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Modern Trade ที่เราต้องเข้าไปเพื่อให้เราเป็นที่รู้จักและ Dealer ที่มีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องอุปกรณ์ต่างๆในทั้งประเทศที่ยินดีที่จะร่วมจะเป็นพันธมิตรแล้วก็มาเป็น dealer กับเรารวมไปถึงเราจะไปอยู่ใน e-marketplace ที่ชัดเจนมากขึ้นทำการตลาดบนนั้นมากขึ้น จากการที่เห็นเราพูดและแถลงไปใน Opportunity Day นะครับก็จะทราบดีว่าปีที่แล้วเราปิดมาด้วยยอดขายประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ปีนี้เราคิดใหญ่ฝันใหญ่เราจะกระโดดไปที่ สี่พัน เพราะฉะนั้นการที่จะไป สี่พัน เนี้ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสินค้าหลากหลายมากขึ้นและช่องทางการจำหน่ายมากขึ้นนะครับแล้วเราก็เอมที่เราอยากจะเป็น number one ในเรื่องของเครื่องกรองน้ำนะครับซึ่งเราใกล้มากวันนี้นะครับแล้วก็สัดส่วนของ Market Share เราอยากจะเป็นเจ้าตลาดอยู่ครองตลาดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ถ้าพูดถึงเรื่องของการแข่งขันสภาพตลาดวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีการแข่งขันที่ค่อนข้างหลากหลายและดุเดือดพอสมควร แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราอยู่หรืออุตสาหกรรมที่เราอยู่เนี่ยเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีอายุในการใช้งานแล้วก็สามารถมีได้มากกว่าหนึ่ง นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ช่องทางและความเข้าใจในเรื่องของแบบนี้เนี่ยมาผลิตสินค้าและใส่ความเป็นนวัตกรรมเข้าไปเพื่อให้เราเป็นทางเลือกที่ถูกเลือกได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้คนและนำคุณภาพชีวิตและความสะดวกสบายมากขึ้นไปให้กลุ่มลูกค้าของเราก็เลยคิดว่าการแข่งขันที่มีอยู่ในปัจจุบันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งเราก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปได้อยู่ดี ก็สำหรับลูกค้านะครับที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเดิมที่รู้จักกันอยู่แล้วท่านรู้จักเรามาตลอดหลายสิบปีท่านรู้อยู่แล้วว่าเราไม่เคยหายไปไหน แล้วเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราออกมาเรื่อยๆแล้ววันนี้ท่านก็เห็น ว่าเราพัฒนาเราเพิ่มเติมความหลากหลายในผลิตภัณฑ์และพยายามที่จะใส่ความเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีให้ทันยุคทันสมัยเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นรวมถึงลูกค้าใหม่ๆก็อยากจะให้มั่นใจไปกับเราครับว่าเราก็ยังคงดำเนินกิจการแล้วก็วันนี้ทำให้เราได้มีโอกาสเจอท่านได้ง่ายขึ้นเพราะผลิตภัณฑ์เรามีความหลากหลายมากขึ้นและท่านก็จะได้รับความสะดวกสบายจากการใช้ One Application ได้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านนักลงทุนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้วันนี้ถึงจุดนี้บอกได้เลยครับว่าแผนต่างๆที่เราวางไว้และเรากำลังดำเนินตามแผนนั้นแผนต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นเราเริ่มจะมีผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะออกใหม่ใน คิว สาม นี้ออกมาให้ท่านเห็นอย่างชัดเจนแน่ๆสิ่งเหล่านี้กำลังจะส่งผลในไตรมาสที่สามนี้แหละครับ